ก็สนิทกันฮะครับ
บูมใช่คนพิเศษของกิฟปะคะ
อ่าต้องถามเขาสิครับ
ใช่คนพิเศษของ
<laughs> ใช่ไหมอืม
เหมือน
ฮะ
วันก่อนเขาตอบแบบค่อนข้างแทงกักแบบว่าเออก็ยังไม่รับว่าเป็นแบบคบกันหรือจีบกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็สนิทกันครับสนิทกันใช่ก็
เรียกว่ากำลังคุยคุยกันอยู่ได้ไหมเอ่ย
คุยคุยกันอยู่ไหมก็ก็ถ้ามีโอกาสก็คุยกันนะฮะ
หมายถึงแบบศึกษาดูใจอะไรอย่างนี
<laughs> คง้คงไม่ถึงไม่ถึงกับศึกษาดูใจมั้งครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่มั้งฮะผมเพิ่งเพิ่งเริ่มเข้ามาตรงนี้ด้วยใช่ครับ
มีคนเห็นที่คอยแบบแบบกิฟซบนั่งซบอะไรอย่างนี้
โอ้ไม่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 ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงกับซบครับไปตีแบดไปตีแบดกันก็ไปกันหลายคนครับไปออกกำลังกาย
อ่า
ใครบ้าง <laughs> ผมก็ก็มีใครบ้างไม่ก็มีน้องๆฮะน้องพี่เบิ้มก็มีผู้จัดการครับใช่ครับ
ความสัม
ปกติสเปคเราเป็นยังไงครับผม
สเปคเป็นไง
สั้นผมหน้ามาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ชอบนางแบบฮะ
อันนี้ชัดเจนเลยไหมครับผม
ไม่ไม่ก็ก็ <laughs> อ้าวนางแบบมีตั้งหลายคนใช่สเปคเป็นเป็นนางแบบชอบนางแบบฮะ